สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมผลงาน KF31 ครับเป็นเพศเมียอายุ แปด เดือน ดูนะครับนี่เนื้อหนัง ดูครับ ลำตัวความลึก แข้งขากระดูกใหญ่ ดึงฉับสวยมากครับ แข้งขากีบเท้าสวยมากครับ นี่ อันนี้อยู่ในข้อครับ แปด เดือนนี่ก็เป็นแม่ของเขา นี่ก็ ผสม เค เอฟ หกแปด ไปแล้วครับ ดูครับดูแผงหลัง หนาหนา เค เอฟ หกแปด ติดโบสอีก โอ้แผงคอมันเนาะ
อืม
<laughs> ดูในรูปนี้เลย
หนาจังมาแต่แต่แต่ออกแต่แต่ออกที่แรกก็บ่ค่อยมี
อืม
พอแต่มากินนมกินไอ้นี่
นั่นแหละวัว วัวผสมเทียมหนึ่งเดือนสองเดือนตัวน้อยๆเนาะ
มันตัวนี้เนาะ
พอแต่กินกินนมกินหยังโอ้ตัวอ้วนบักคักเลยนะ โอ้ดูแข้งขาเขา
หนาปึ๊บ
นะ โอ้แปดเดือนครับนี่
หน้าตาหูได้พอเบิดว่ะ
<laughs> เหมือนเลยถอดแบบออกมาเลยนี่
อืมหู อืมหูมันยังได้พอกับ
นั่นแหละ หูเขาดูหูได้พ่อ แม่ของเขาครับส่งลูกเก่งมากครับเลี้ยงลูกดี ยังไม่ได้เปิดราคานะครับ ชมเพื่อการพัฒนาการ สายพันธุ์วัวใครที่ใส่ เค เอฟ ไปครับดูครับ เรื่องกระดูกเรื่องความลึก หนังหนาหนา โครงสร้างดีๆครับ เค เอฟ สามสิบเอ็ด โอ้กินยากเก่ง อึด ดูหูก็เหมือนพ่อมากเลย หน้าก็เหมือนกันนี่
อืม คนไทยอยู่ไว้มันกินกินเฉย
<laughs> รู้อีก <laughs> พวกนี้เขาจะรู้นะ
งูแล้ว
รู้ รู้แล้วเขาก็เดินออกมา โอ้แทงคอเขา <laughs> ถอดแบบจากพ่อมาเต็มๆเลย เกิดจากแม่ที่ไม่ค่อยแดงมากดูสีนวลๆนะครับนี่ จะติดโบ๊ทนิดหน่อย การให้ลูกเก่งมากครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ ดูครับ เอา <laughs> โชว์ตัวหน่อย มานี่มา เร็วมา
พี่นวลมานี่
มาเร็ว
กำลังห่วงกิน
<laughs> กินยาเก่งอีก
กินยาหมดวัน
ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ